เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีคนดูทุกคนกันด้วยนะครับ ก็มาอยู่ในเกม Contraband Police ใน part ที่ 15 กันแล้วนะครับ เอาละสำหรับ วันนี้มีอะไรให้ตรวจสอบเยอะไหมนะฮะ โอเคก่อนอื่น ปล่อยรถคันแรกเข้ามาก่อนเลยนะครับ ระเบียบการรับสมัครเนาะเพื่อป้องกันเศรษฐกิจของประเทศ การขนส่งสินค้าจากประเทศทางใต้นะจึงถูกจำกัดชั่วคราวโดยการตัดสินใจของพรรคจำนวนสินค้า หมวดหมู่อาหาร 6 นะเครื่องใช้ในครัวเรือน 3 แล้วก็ สารเคมีเนาะ 4 โอเค เอาละ โอ้สวัสดีครับ ขอดูเอกสารก่อนเลยนะครับแล้วก็ ลงมาจากรถด้วยนะ อ่ะ หน้าตาตรงกันนะครับ ตรวจเอกสารก่อนเลย หมายเลขหนังสือเดินทางวันหมดอายุนะตรวจให้หมด โอเค รถ ชึบ อ่ะฮะประเภทรถก็ตรงนะครับ แล้วก็ป้ายทะเบียน RJH นะ2948 FX โอเคถือว่าถูกต้อง แล้วก็น้ำหนักนะผม น้ำหนัก 4,500 ถือว่าน้ำหนักไม่เกินนะครับ โอเค เดี๋ยวตรวจสินค้าสินค้าไม่มีนะครับ งั้นก็ตรวจรถกันเลยดีกว่า ล้อไม่มีสัญลักษณ์ตางูนะครับ
Nirnujcie, nitaż posukać
โอเค ไม่มีอะไรซ่อนอยู่นะ ตรงเครื่องยนต์ตรงนี้ก็ไม่มีโอเค ล้อยางไม่มีอะไรเลยนะ คนนี้บริสุทธิ์หรือเปล่า โอเคตรวจดูก็ไม่มีอะไรนะครับน่าจะเข้าไปได้แหละนะครับคันนี้ เอาละนะ โอเค นะครับ คนนี้อนุมัติไปเลยนะครับผม อนุมัติเข้าไปได้นะครับ
Akarystańska.
โอเคเอาละคันต่อไปเข้ามาได้ครับโอ้โห ยางแบนมาเซลเลยนะฮะ สวัสดีครับผม ลงมาจากรถก่อนเลยนะครับ แล้วก็ ขอดูเอกสารด้วยนะ เอกสารอ่ะ
Atmaturo.
ชึบ เอาละรูปหน้าตาตรงกันนะ ตรวจชื่อนามสกุลโอเค ชื่อนามสกุลไม่ตรงนับหมายเลขหนังสือเดินทางวันหมดอายุนับ เอาละแล้วก็ประเภทรถนะ ชึบ ประเภทรถตรงนะผม แล้วก็ป้ายทะเบียน UJN นะครับ 1809 SD ถือว่าป้ายทะเบียนตรงนะครับ แล้วก็โอ้โหสภาพรถ ยางแบนมา2นะครับ ก่อนอื่นเอาสินค้าออกลงมาก่อน นี่เอาลงมาให้หมดนะ ดูซิมีสัญลักษณ์ตางูไหมนะ โอเค ถังวาย3ไม่มีสัญลักษณ์อะไรเลยนะ โอเคเอาละ จะ เก็บของคืนไปนะแล้วก็มาดูรายการสินค้านะกระสอบเกียร์2นะถังวาย3สินค้าก็ไม่ตรง สินค้าไม่ตรงนะ เอาละแล้วก็มีอะไรอีก ยางแบนเนาะ ตรวจรถนิดนึง ไหน มีอะไรแอบมาหรือเปล่านะ บนหลังคาก็ไม่มีอะไรนะ ล้อไม่มี โอเค เดี๋ยวตรวจสภาพรถก่อนเลยนะครับ รายการยางแบน2เนาะ แล้วก็ กระจกหาย กระจกหาย2โอเคแล้วก็มีกระจกแตกไหม ไม่น่ามีกระจกแตก โอเคแล้วก็ไฟท้ายอยู่ครบนะ คนนี้เข้าไปได้หรือเปล่าเดี๋ยวขอดูตรงนี้แป๊บหนึ่งนะ เนี่ยอาหาร6นะครับ มี ถังไวน์นะ นับรวมเป็นหมวดหมู่อาหารหรือเปล่าเนี่ยถังไวน์ โอเคเครื่องใช้ในครัวเรือน น่าจะเข้าไปได้แหละนะครับ อ่ะโอเค ไม่ได้สิตรงนี้นะชื่อนามสกุลรายการสินค้านะเก็บไปแล้ว ไม่อนุมัตินะ ไม่อนุมัติไปเลยเข้าไปไม่ได้นะครับ โอเคเชิญรถคันต่อไปเข้ามาครับผม หวังว่าคันนี้จะตรวจถูกนะ ผมลืมเช็คน้ำหนักหรือเปล่าคันนี้ แต่น่าจะถูกแหละนะ โอเคครับ โอ้
Atajcie.
สวัสดีครับ แล้วก็ลงมาจากรถด้วยนะ
Obar dobar.
นี่ โอเค หน้าตาตรงกัน ชื่อนามสกุลนะ
Ać to wasza handlu?
ตรวจก่อนเลย อ่ะ โอเค หมายเลขหนังสือเดินทางนะ วันหมดอายุ โอเค นะ แล้วก็ประเภทรถนะ น่าจะถูกนะ โอเค แล้วก็ น้ำหนัก โอ้โห น้ำหนักเกินนะผม น้ำหนักรถเกินนะครับ แล้วก็ป้ายทะเบียนล่ะ LMS นะ 4311FY นะครับ ถือว่าป้ายทะเบียนต้อง มียางแบนด้วย เดี๋ยวเอาสินค้าลงมาก่อนนะ
Majesz meno czas.
ชึบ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 โอเค ไหนเอ่ย มีอะไรไม่เอ่ยในสินค้า กระสอบปูนซีเมนต์2โอเค โถส้วม1น่าจะไม่มีอะไรมั้งนะ โอเค นับ เดี๋ยวเก็บสินค้าคืนไปก่อนเลยแล้วกัน
Ada?
เอาละ แล้วก็มาตรวจดูรถด้วยนะ มีแป้งตางูไหม
Idbać fundra ta je.
โอเค ไม่มีอะไรแอบซุกซ่อนมานะ เอาละ แล้วก็หลังคาไม่มี อ่ะ ล้อหน้า ล้อหลัง ไม่มีเหมือนกันนะ ไม่เจอสิ่งของผิดกฎหมายนะ แต่สภาพรถยังแบนหนึ่ง แล้วก็ กระจกไม่หาย กระจกไม่แตกนะ โอเค แต่ว่ากันชนหายนะครับ 1 แล้วก็กันชนหน้าล่ะ กันชนหน้าอยู่นะ เอาละ สำหรับรถคันนี้น่าจะเข้าไปไม่ได้นะครับ รายการสินค้าเดี๋ยวขอตรวจยืนยันแป๊บหนึ่งเตาแก๊ส2เนาะ รังซีด3โอเค แล้วก็ถังน้ำมันเบนซิน ปูนซีเมนต์โถส้วม1โอเค เอาละสำหรับคันนี้ ไม่อนุมัตินะครับ เข้าไปไม่ได้นะครับ
Barasto, Sipka.
เอาละรถคันต่อไปเข้ามาได้ครับ เข้ามาเข้ามา หวังว่าจะถูกนะ หวังว่าเราจะตรวจถูก โอเคนะครับ
Витайте, Варежу командиру.
โอ้สวัสดีครับ ก่อนอื่นเลยลงมาจากรถก่อนเลยนะครับผม แล้วก็ขอดูเอกสารด้วยนะครับ
Хорошо, Контрамана.
เอกสาร
Атматур.
อ่าฮะ เรียบร้อย เอกสารรูปหน้าตาตรงกันนะ ตรวจดูชื่อนามสกุลก่อนเลยนะครับ แล้วก็หมายเลขหนังสือเดินทางวันหมดอายุ นะ โอเค แล้วก็ ชื่อนามสกุลไม่ตรงกันกับรายการสินค้านะ แล้วก็ประเภทรถล่ะ ชึบ โอเค ถือว่าถูกต้อง แล้วก็น้ำหนักเกินไหม น้ำหนักไม่เกินนะ โอเคนะผม แล้วก็นะป้ายทะเบียน KJO นะ 8640 AX ถือว่าป้ายทะเบียนถูกต้องนะครับ ดูสิ มีสัญลักษณ์อะไรแปลกปลอม สิ่งแปลกปลอมไม่เอ่ย เดี๋ยวนะ แพะตัวด้านในมันแข็งแข็งทื่อๆยังไงไม่รู้
Madre Илио Осторожно.
นะ นิ่งมาเชียวเลยนะฮะ แพะตัวนั้น ขอจับกลุ่มก่อนเลยแล้วกันนะ นี่ การหนี จับกลุ่มก่อน โอเค เอาละ แล้วเราก็มาตรวจสอบรถคันนี้กันต่อนะ ล้อหลังไม่มี ล้อหน้าก็ไม่มี โอเค แต่ว่าแพะตัวนี้ นี่ ทุบ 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 โอ้ พบของเถื่อนนะ คือแอลกอฮอล์นี่เอง เอาละ แล้วก็ มันไม่น่ามีแค่2อันมั้ง นี่ไงถังน้ำมัน ทุบ ต้องขวานนะ ขวาน ขวาน แป๊บหนึ่งนะ ขวาน อ่ะฮะ โอเค ทุบ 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 โอ้โห ทุบยากด้วย นี่ นี่ โอเค ได้มาอีก3นะ ของเถื่อนเยอะเหมือนกันนะครับเนี่ย ชึบ โอ้โห ตรงเบาะก็มี โอเค ปาด ปาดออกมานะ ได้มาอีก2 ด้านบนหลังคาไม่มีนะ โอเค ในรถตรงนี้น่าจะไม่มีแล้วมั้งนะ ดูให้ดีๆแป๊บหนึ่งอาจเอาแอบไว้ตรงไหนนะ อ๋อด้านนี้ไม่มีนะ แล้วก็ใต้กระโปรงห้องเครื่องตรงนี้ เอาแอบไว้ตรงไหนหรือเปล่า ไม่น่ามีแล้วนะ โอเค
Иду.
เก็บกวาดนะ เก็บกวาดได้ เอาละรถคันต่อไปเข้ามาได้ครับ น่าจะคันสุดท้ายแล้วนะสำหรับรถคันนี้ โอเค ตอนนี้ก็เหลือผู้ลักลอบขนสินค้าแค่คนเดียวเองนะครับ ก็คือ กระจกแตก2เนาะ
Snego dajna.
สวัสดีครับ แล้วก็ลงมาจากรถก่อนเลยนะครับ กระจกไม่แตกนะ ขอดูเอกสารก่อนเลยนะครับผม หน้าตาตรงกันนะ เช็คก่อนเลย ชื่อนามสกุลนะ บัตรวันหมดอายุนะ โอเค ชึบ ถือว่าตรงกันหมดนะ ประเภทรถนะ โอเค ประเภทรถก็ตรงนะผม แล้วก็น้ำหนักรถคันนี้อยู่ที่เท่าไหร่เอ่ย 4,000 โอเค น้ำหนักเกินนะ น้ำหนักรถเกินนะผม มาตรวจดูป้ายทะเบียนด้วย MIT นะครับ 8391 ZL นะ โอเค ถือว่าป้ายทะเบียนถูกต้อง กระจกไม่หาย กระจกไม่แตกนะ ไม่มีแป้งตางูนะ โอเค
Не мадро это гураж.
ขึ้น ตรวจดูด้านบนด้วย ไม่มีอะไรแอบซ่อนนะ โอเค แล้วก็สินค้านะ เอาสินค้าลงมา
Делич это груз.
ชึบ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  โอเค เครื่องซักผ้าไม่มีอะไรนะ นี่สบู่2โถส้วม1เครื่องซักผ้า2แล้วก็ปุ๋ย2นะ เอาละนะ น่าจะมีแค่นี้แหละนะผม แล้วก็ เก็บ
Ада.
สินค้าไปนะ โอเค แล้วก็ปิดประตูให้ด้วยนะ แล้วก็มายืนยันสินค้านิดนึง เครื่องซักผ้า2 สบู่2เนาะ ปุ๋ย2 โถส้วม1 ถือว่าสินค้าตรงกันนะ เอาละสำหรับคันนี้ แล้วก็สภาพรถก็ดูโอเคนะ ไฟไม่แตกอะไรไม่เสียหายนะ โอเค ไม่มีอะไรแอบมานะ เอาละ เดี๋ยวสำหรับคันนี้ ก็น่าจะเข้าไปไม่ได้นะครับ เพราะว่าน้ำหนักเกินนะครับ ไม่อนุมัติครับผม โอเค
Nie tap.
เอาละนะ แล้วก็สำหรับค่ำคืนนี้น่าจะไม่มีรถข้ามพรมแดนแล้วนะผม ขับรถกลับดีๆนะครับ อ่ะ โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวสำหรับ part นี้นะจะต้องขอจบเพียงเท่านี้ก่อนกันแล้วกันนะ เดี๋ยวถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่นะครับผม บ๊ายบายนะครับ